สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นค่ะทุกท่านด้านหลังติดคลองใหญ่นะคะ บนเนื้อที่หนึ่งงานสิบสามตารางวาค่ะ พิกัดอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ห่างจากแยกไฟแดงถนนสามสี่ศูนย์เส้นสุพรรณชัยนาท สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ด้านหลังติดคลองน้ำนะคะ ทุกท่านเป็นคลองส่งน้ำ รอบๆตัวบ้านก็มีพื้นที่เหลือนะคะ สามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะ จัดสวนได้หรือจะทำโรงรถเพิ่มได้นะคะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ เพียง หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินโฉนดนสสี่จนะคะ พร้อมโอนค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ นัดชมสถานที่จริง ชมทำเลบรรยากาศด้วยตนเองได้นะคะ โทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายโดยตรง และขอ location เพิ่มเติมได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับในวันนี้ JK โน ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ